เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเวลาที่ธรรมชาติและความสวยงามของไทยเต็มไปด้วยมาพร้อมกับลมหนาวและฟ้าใส ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการออกเดินทางและเที่ยวชมธรรมชาติทั้งในเมืองหรือภูเขาทะเลหรือแม้กระทั่งกินก็มีจุดหมายให้เลือกเช็คอินเพียบ เข้าสู่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเวลาที่เริ่มเย็นสบายและท้องฟ้าสดใสหลังจากช่วงฝนพรำมันเป็นช่วงเวลาที่สมเกียรติสำหรับการเดินทางและเที่ยวชมธรรมชาติทั้งในเมืองเก่าน่ารักหรือภูเขาที่มีหมอกและดอกไม้ผลิบานช่วงนี้ยังเป็นต้นฤดูแห่งความสุขที่หลายคนรอคอยที่เที่ยวในทุกภาคของประเทศก็เต็มไปด้วยความงามและเสน่ห์ที่ชวนให้อยากเก็บกระเป๋าออกไปพักใจอีกครั้ง แต่เดือนพฤศจิกายนนี้มีอะไรบ้างที่น่าสนใจเราได้รวบรวมจุดเช็คอินที่สุดฟินให้แล้ว บ้านจะโบ จังหวัดแม่ฮ่องสอน บ้านจะโบเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาและม่านหมอกในอำเภอปางมะผ้ามาเที่ยวที่นี่จะได้มองเห็นวิวทะเลหมอกสุดอลังการยามเช้าที่โอบล้อมหมู่บ้านและกิจกรรมพักผ่อนแบบโฮมสเตย์ที่สัมผัสวิถีชีวิตชาวเขาอย่างใกล้ชิดหากมาเที่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกายนจะเป็นจุดเริ่มต้นของฤดูหนาวที่อากาศเริ่มเย็นสบายมีโอกาสได้เจอทะเลหมอกเกือบทุกวันทำให้การมาเยือนบ้านจะโบในเดือนนี้เป็นการเริ่มต้นทริปสัมผัสความงามของเมืองสามหมอกได้อย่างสมบูรณ์แบบจะได้ชมหมอกจากหน้าที่พักหรือเดินขึ้นสู่จุดชมวิวก็รับรองไง ดอว่าจะได้ภาพความประทับใจกลับไปชัวร์ๆที่อยู่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน ดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่ ดอยอ่างขางเป็นสวรรค์ของคนรักความหนาวเย็นและดอกไม้เมืองหนาวเนื่องจากเป็นที่ตั้งของสถานีเกษตรหลวงอ่างขางมีจุดเด่นอยู่ที่สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาสวนบอนไซและไร่ชา สองพัน ที่มีทิวทัศน์สวยงามราวกับอยู่ต่างประเทศในช่วงเดือนนี้อากาศเริ่มเย็นลงอย่างชัดเจนอุณหภูมิยามเช้าลดต่ำลงจนสัมผัสได้ถึงไอหนาวเป็นโอกาสที่ดีในการชมทะเลหมอกยามเช้าที่จุดชมวิวม่อนสนหรือสถังและสำคัญมากคือช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้อาจเริ่มมีดอกนางพญาเสือโคร่งบางส่วนเริ่มผลิบานต้อนรับฤดูหนาวทำให้ได้สัมผัสความงามที่สดชื่นของทันมชาติที่กำลังเปลี่ยนผ่านสู่ฤดูกาลท่องเที่ยวอย่างเต็มตัว สวนแม่ฟ้าหลวงดอยตุงจังหวัดเชียงราย สวนแม่ฟ้าหลวงเป็นอัญมณีแห่งขุนเขาที่เปลี่ยนพื้นที่แห้งแล้งให้กลายเป็นสวนดอกไม้เมืองหนาวที่งดงามตลอดทั้งปีบนพื้นที่กว่าสิบไร่ด้านหน้าพระตำหนักดอยตุงที่สวยงามตระการตาด้วยการจัดสวนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมตะวันตกผสมผสานกับดอกไม้นานาพันธุ์ที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามฤดูกาลสำหรับในช่วงเดือนพฤศจิกายนถือเป็นการต้อนรับลมหนาวแรกอย่างสดชื่นที่สุดเพราะดอกไม้เมืองหนาวกำลังเริ่มบานสะพรั่งเต็มที่หลังจากผ่านช่วงฤดูฝนทั้งดอกกุหลาบบีโกเนียพิทูเนียและดอกไม้สีสันสดใสอีกมากมายทำให้ได้เก็บภาพถ่ายกับ ทิวทัศน์ของสวนดอกไม้ได้เต็มที่ท่ามกลางอากาศเย็นสบายและหมอกจางๆยามเช้าได้อย่างเต็มอิ่ม ทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทุ่งบัวตองดอยแม่อูคอเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่จะเนรมิตพื้นที่กว่า ห้าร้อย ไร่บนดอยแม่อูคอให้กลายเป็นพรมสีเหลืองทองสุดลูกหลูกตาด้วยดอกบัวตองที่บานสะพรั่งพร้อมกันอย่างอลังการ โดยช่วงพีคของการท่องเที่ยวจะอยู่ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน เพราะดอกบัวตองจะเริ่มบานเต็มที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ได้สัมผัสกับภาพทิวทัศน์ภูเขาทั้งลูกถูกย้อมเป็นสีเหลืองอร่ามตัดกับสีเขียวของป่าและฟ้าครามพร้อมกับรับลมหนาวแรกและชมทะเลหมอกยามเช้าที่ปกคลุมหุบเขาทำให้การเดินทางมาเยือนทุ่งบัวตองในเดือนนี้เป็นการเก็บเกี่ยวความประทับใจที่ไม่สามารถหาได้จากที่อื่นๆ บ้านสปัน จังหวัดน่าน หมู่บ้านเล็กๆในหุบเขาของอำเภอบ่อเกลือที่มีทัศนียภาพอันงดงามของทุ่งนาเขียวขจีในช่วงที่ยังไม่เก็บเกี่ยว และลำน้ำว้าที่ไหลผ่านหมู่บ้านอย่างสงบเงียบล้อมรอบด้วยขุนเขาและอากาศบริสุทธิ์ทำให้ที่นี่เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับการพักผ่อนแบบ slow life เดือนพฤศจิกายนแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่สภาพอากาศกำลังดีที่สุดอากาศจะเริ่มเย็นลงอย่างชัดเจน และในช่วงต้นเดือนยังมีโอกาสได้เห็นนาข้าวสีทองก่อนการเก็บเกี่ยวในช่วงกลางถึงปลายเดือนซึ่งจะให้ภาพทิวทัศน์ที่สวยงามแตกต่างจากทุ่งนาเขียวขจีการได้ตื่นเช้ามาจิบกาแฟพร้อมชมไอหมอกยามเช้าที่ลอยเหนือทุ่งนาถือเป็นประสบการณ์ที่มอบความสุขทำให้การมาเยือนสปันในเดือนนี้เป็นการเริ่มต้นสัมผัสความงามแห่งขุนเขาและสายหมอกที่แสนสดชื่น ทุ่งดอกคอสมอสเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ทุ่งดอกคอสมอสเขาค้อมักจะถูกจัดเตรียมไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาวและช่วงเดือนพฤศจิกายนถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดในการเริ่มต้นชมทุ่งดอกไม้แห่งนี้เพราะอากาศจะเริ่มเย็นสบายโดยทุ่งดอกคอสมอสจะกระจายตามแหล่งที่เที่ยว